เฮ้ย แตนแตนแตนแต่ระระระรัน
ขอชิมก่อนขอชิมก่อน
แน่ โอ้นี่มีคนมาซิมเยอะเลย
อืม
อะไร ท่านผู้ชมมาว่ากินครับ
เบาๆหน่อยกินหน่อยว่ะ
โอ้ย นี่คือตำอะไรตำเขมร
กินหน่อย
บ่ แมนนู่นมีมือมาซิมอีกแล้ว
อืม
ตำเขมรใส่อะไรใส่ยอดบักขามอ่อนนู่นอยู่นู่นนู่นนู่น อยู่อยู่ข้างบ้าน ใส่อะไรใส่กะปิเหี้ยไอ้นี่ก็คือ ต้นกระถินลูกกระถินข้าวกินข้าวเที่ยงมาวะกินด้วยกัน <laughs> แล้วอร่อยไหมล่ะ ใส่กะปิตำเขมรนี่มันน่าจะอร่อยเดี๋ยวชิมดูก่อน มันแรงกะตำให้แรงเลยนะเนี่ย บอแมน อ่ะนะชิมแล้วนะ อืม โอ้โห นี่บอตำเขมรแมน <laughs>
ไหนสายชาร์จอยู่ไหน
มากินด้วยกัน อร่อย
เอาไม่ได้ทำไมไม่ได้ยินเสียง
ตรงนี้ล้างมือ เนาะ
สายชาร์จอันนี้น่ะ
นี่คือตำเขมร ใส่ยอดมะขามอ่อน
ลุงจานสายชาร์จนี้อยู่ไหน
ใส่กะปิแตนแตนแตนแต่ระระระรันขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติที่ติดตามเรานะครับ อร่อยไม่เชื่อมาชิมเองวะ ตำเขมร นี่คือลูกทุ่งผมยาวฮะขอบคุณที่ติดตามครับ